สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนมาดูสมาชิกใหม่ครับผม เป็นนอนนะทุกคนนะ
ทำไมต้องกระซิบด้วย
ดูว่า นอนนอนนอนอยู่ไง
กระซิบอะไรอย่างนั้นนะ อ๋อน้องนอนอยู่
เออนอนนอนอยู่เห็นไหม
ทำไม
นี่ไงฮะนั่นก็คือ Sugar Glider ครับทุกคน
Sugar Glider
ครับผมเนี่ยฮะ
อืม
หลับอยู่เลยนะครับ
นอนอยู่
อือฮึ
อืมทำไมมันนอนงั้นนะ
ปกตินะฮะ เวลาตอนเช้าเนี่ย มันจะเป็นเวลานอนของมันครับ มันจะตื่นตอนกลางคืนนะ
อันนี้นอนอยู่ว่างั้น
ใช่ครับผม
มันคุดเนี่ยนะ
ก็มันอบอุ่นแหละฮะ
เขาอยู่เนี่ยนะนี่มันที่ใส่อาหารไม่ใช่เหรอ
อ่า มันใช่ มันอยู่ในกล่องนะ เอาละครับทุกคน เดี๋ยวเราจะรอน้องเขาตื่นนะฮะ และเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาพบหน้ากับน้องเขากันนะ
นอนน่ะ
ครับผม ตอนนี้ก็ปล่อยให้นอนไว้ก่อนนะครับ
นอนเอาจริงเอาจังหน้าดูนะ
ดูฮะ
ไม่ยอมตื่น
คุยขนาดนี้นะ ยังไม่ตื่นเลย
คุยดังๆอ่ะตื่นแล้วเฮ้ย
ตื่นได้แล้ว
เฮ้ย
ไม่ตื่น
ไม่ตื่นนะปล่อยไปก่อน
ที่เตาของใครไม่รู้
เฮ้ยเจ้าของ
เนาะ
พูดจนไม่รู้มันตัวอะไรมันอะไร ดูดิทุกคนมองไม่รู้เรื่อง
แต่ในปลุกเขาตอนนี้เขาก็น่าจะโมโหนะนอนนอนอยู่
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาละครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับ ได้เวลาตัดริบบิ้นนะผมแฮ่ไม่ใช่ฮะ เราจะทำการปลุกน้อง Sugar Glider ออกมาให้อาหารนะครับ
พูดขนาดนี้เลย
ผมก็ให้น้องเขานอนมาเป็นเวลาสามชั่วโมงแล้วนะ สมควรแก่การและเวลาอันควรแล้วครับผมทุกคน เรามาอัญเชิญเขาออกกันฮะ อย่างประนีประนอมครับผม นี่คลุมผ้าไว้นะ
อือหือ
ยังหลับอยู่เลย
ที่เดิมที่เก่าเวลาเดิม
อือฮึ มา มาแล้วตื่นได้แล้ว มานี่มานี่
อะไรมันขี้เศร้าเลย
เอาออกทางนี้เลยเหรอ
นี่แหละทางนี้เลย
อ๋อค่อยๆขุดออกมาฮะ
อือฮึ
เอาลิ้นชักอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ มา
เฮ้ยเอาจริงเลย
ออกมาละ นี่
ไอ้ขี้เศร้า
ตื่นยัง
เฮ้ยไม่ตื่นนะ
โอ้โหยังยังยังไม่ได้ฟิล เอาเอาตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วน้องบีขี้เกียจ
อ่าตื่นแล้วตื่นแล้ว อ่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
อ่าอ่า
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ตกใจ
หลับต่อหลับต่อ
เอาจริงดิ
ไอ้
ไม่ตื่นนะ
ไอ้ตื่นมากินขนมหน่อยป่ะ
เฮ้ยใครวะ เฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ยเป็น
อ่าอ่าลองละลองละ
ใจเย็นใจเย็
อ่าอ่า
นตื่นเต้นตกใจตกใจ
ยังยังไม่คุ้นยังไม่คุ้น
วันนี้เป็นวันแรกเลยนะที่ได้พบหน้ากับพี่แชมป์
อือฮึใช่ครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> สะดุ้งสะดุ้งอะไรของเขาอะ
สะดุ้ง
คือเขาไม่สะดุ้งหรอก
ตกใจ เราอะ
เราสะดุ้ง
เขาเห็นเขา
ตกใจ
แทนเมื่อกี้เนี่ย
เห็นแชมป์มาสะดุ้ง
เออสะดุ้งแทนเลย
เอาค่อยๆเรียก
ใจเย็นใจเย็นลูก
ก็
ใจเย็นใจเย็นพวกพวกกันพวกกันพวกกันนะ
เรากำลังนอนไม่ใช่หรอก
อ่า
อืมอ๋อกำลังนอน
คือซูก้าเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่นอนช่วงกลางวันนะ เพราะว่าถ้าแล้วก็นอนอยู่ปลุกเขาก็จะหงุดหงิดแต่ประมาณนี้
อืม อ่ะฮะ
เขาชอบกลางคืน แต่ถ้าจะเรียกเขามาก็ยังเหมือนจะงง
เนี่ย ดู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 ยัง
เหมือนยังง่วงอยู่อ่ะเหมือนไม่พอใจอ่ะ
สลึมสลือ
ฉันนอนอยู่ปลุกทำไมอย่างนี้มากกว่าเมื่อกี้
กินข้าวปะ
มันเหมือนโดนอัดอยู่ในแพ็กเกจเล็กๆชนิดหนึ่งอยู่เลย
ไหนลองเหรอลองหยอดดิ
<laughs> ฮะ
เผื่อหิวใช่ไหม
อือฮะ
อืม
อันนี้คือเย็นแล้วไง เผื่อจะกิน
เฮ้ยเหมือนใจหิว
อ่า เผื่อจะกิน
กินในกล่องเนี่ยนะ
<laughs> กินในกล่อง
ไอทิศ
แต่ถ้าจะให้ดีอุ้มด้วยมือแล้วป้อนดีกว่านะคะ
อือฮะ
เดี๋ยวเลยให้มัน
แต่
เพราะเขา
ให้มัน
แต่
จะ
ให้มัน
ถ้าเกิดว่าจะเทเขาออกมาก็ยังไงยังไงอยู่นะ
ให้แตะยาก่อนให้ยา
อยู่ในกล่อง
แต่เขาก็ไม่ยอมออกนะแต่เขาก็ไม่ยอมออกนะ
ฮะ เขาเป็นสัตว์ชอบคุดมุดไง
อืมใช่
คุดมุดดินอะไรเงี้ย
ให้ยาก่อนเดี๋ยวก่อน
แต่จริงๆจะต้องจับออกมานะ อย่างนั้นดีกว่านะ
อือฮึ
ยังไง
จะได้เชื่องมือ
อยากยัง อยากยัง
อืม นะ
กินเนี่ยเลยนะทุกคน โอ้โห
อืม
โอ้โห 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 ก็ยังเหมือนขี้เกียจยังไงไม่รู้
เหมือน
ไม่อยากออก
<laughs> เฮ้ยมันตัวอะไรอยู่ในนี้นะ งงไหมทุกคน น่ารักจุงเบยอ่ะดูดิ
ขนนุ่มมากเลยนะ
จริงๆเรามีชื่อไว้ในใจแล้วอยู่นะ คือน้องปานอะน้องพี่เตยเขาตั้งชื่ออะไรรู้ปะ
คือ
ชื่ออะไร
เขาจะให้ชื่อ
อุ้ย
เนซึโกะ
เรียบร้อย
ฮะ
ให้เนซึโกะ แต่คุณพ่อบอกว่าให้ชื่อชิซุกะ เออ
ชื่อแต่ละคน <laughs> เออ
เขาเป็น คือเขาเป็นน้องสาวไง
อ๋อเหรอ
เขาจะเป็นเพศเมียอ่า
อ๋อ
ดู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 นะ ดู เอ้ยเอ้ยทำไม
แชมป์เอาแชมป์ออกเลยแชมป์
หันก้นออกมาอย่างเงี้ย
อ้าวคนเร็ว
ดูดิ ไม่ยอมออกนะทุกคนนะดู
ออกมาก่อนเร็ว
คือเหมือนยังอยากนอนอะ
เอ้ยจักรจี้เอวนะ
เราชอบในนี้อะ ประมาณนั้นนะทุกคน โอ้โห สุดยอดไปเลยนะชูก้าบ้านนี้
ต้องให้เทออกมาไหม
<laughs>
เอาละครับก็ดูเหมือนว่าจะไม่ตื่นนะฮะวันนี้ก็แค่พามาดูยมโฉมก่อนนะฮะนี่ครับเป็นไงครับพามารู้จัก สมาชิกใหม่นะฮะทุกคน
ตื่นแล้ว โชว์ตีนให้ดูไหมเนอะ
นี่นะ
โอ้ย
นี่ฮะ
ไม่เอาจริง
อือฮึก็อย่างนั้นแหละ
แต่ตีหนึ่งถึงตีสามเวลาตื่น
นั่นแหละ
ใช่เหรอ
เวลาเราหลับอะ
อ่ะ
อาหมวย
เอาหมวย
อะเทเหรอเทเลยเหรอ
เอางี้เหรอ อ่ามาแล้ว
อ่าไม่ยอมใช่ไหม
Sugar Glider นี่ก็คือกระรอกบินนะ
ให้
อือฮึ
จ๊ะทุกคน
ให้ให้คุณ
เป็นกระรอก
ชื่อ
มือกัน
สายพันธุ์เล็กนะดูดิ
ไทย ดูดิ จริงๆเขาบินบินนะเขาไม่ได้บินแบบนั้นจริงๆเป็นลักษณะการล่อนใช่
อ่า มันล่อน อือฮึใช่
จากที่สูงลงที่ต่ำ
ม
ตื่น
ันเขาใช้รีโมทด้วยป่ะ
อืมใช่บังคับด้วยแบบแบบโดน
ต้องใช้รีโมทด้วยถึงจะบินได้ไม่ช่วย ไม่ใช่ <laughs> อ่า สมาชิกใหม่เราตื่นแล้วนะจ๊ะ เอ๊ะกำลังสงสัยงงอยู่นะ
อ่าตอนนี้ตอนนี้ตื่นละหิวแล้ว
อืมต้องมาป้อนข้าวนะทุกคน
กินไหม อ่า
เอ้ยกินหิวอ่ะ
อาหารจะหิวนะทุก
มันก็ต้องกิน
นี่นะครับที่นอนบ้านเขาครับ
คนนะ
กินเสร็จเดี๋ยวก็นอนต่อ
อาหารเขาก็คือนม
ใช
เฮ้ยกิน
พวกนี้กินนมซีแลกก็จะ
่
แชมป์
เป็นใส่นมแพะนะคะ
อือฮึ
แชมป์ลองไหม
นมแพะก็ได้
ฮะ
มันเดียว
เพื่อเสริมกระดูกให้น้องเขานะ
เอาเลย
ไม่ได้ไม่ให้นมวัวนะ
ไอ้อีกกระบวยหนึ่ง
นมแพะนะ
บวยลูก
กินใหญ่เลยนะทุกคน จริงๆมองไปมองมาหน้าเหมือนหมูเหมือนกันนะ
อือฮึจมูกแบบ
อืม
เออหน้าเหมือนหมู
ไอ้นี่หน่อยจมูกแบนๆหน่อย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเวลา เดี๋ยวเวลาเราตื่นแล้วพวกเธออย่าหลับนะเขาบอก
ใช่
เวลาเราตื่นแล้วเราจะหลับนะ
นี่สองเดือนนะ นี่สองเดือน
นี่
อ่ะบินดิ
เอง เอาบินไม่ได้ <laughs> แค่ร่อนบอกเด้
บินดิ
เรียกจับบ้างนะ
อ่ะไปหาพี่
จับบ้างนะ
ขึ้นมาขึ้นมา
แชมป์มา
ต้องค่อยๆจับเขานะ
อ่ะฮะ
อืม แต่เขาว่าเป็นสัตว์ที่ติดเจ้าของนะจริงๆแล้วอะติดอะคือไม่ไม่ห่างอะรักอะไรเงี้ย
อืม อ่า อ่ะฮะเกาะไหล่ไป
อืม
นี่กางเกงพักคีริ้วเนี่ย
พี่แชมป์เอาผ้าคีริ้วมาใส่นะ
อ่า
สไตล์เหรอ
ทุกคนนะ
ไม่ใช่
สไตล์
บ้านยากจนพ่อแม่ไม่ซื้อเกใส่เองก็เอากางเกงขาดขาดมาใส่นะทุกคน
ไม่ใช่ โอเคครับวันนี้ผมก็แค่พาทุกคนมาแนะนำสมาชิกใหม่นะทุกคนนี่นะ
ช่วยกันเลือกหน่อยดีกว่าว่าเป็น
เป็นน้องน้อย
ชิซุกะหรือเนซึโกะแต่จริงๆอะชอบชิซุกะนะ
อ่า อ่ะฮะ
เออคิดว่าชื่อไหนแบบน่ารักอะไรเงี้ย
นี่ก็มาคอมเมนต์กันได้นะ
อันนี้ชิซุกะอันนี้ก็โดบิตะ
เออพี่แชมป์จะเป็นโนบิตะไง
อ่าโดบิตะ
โดบิตะชอบเอ๋อ
เออชอบเออ ไอโดน
ฮะ เอาละครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับน้องชูก้าของเรานะฮะมาดูนะครับว่าการพัฒนาของเขานะครับจะเชื่องมาถึงไหนแล้วนะฮะในรอบหน้าทุกคนรอบนี้ผมว่าก็กำลังเริ่มซนแล้วนะครับ นะครับไต่
ดมรักแร้นะ <laughs> เริ่มไต่
เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายแก
เดี๋ยวตก
ค่อยๆจับค่อยๆจับ
เดี๋ยวตก
โอ
อื้ม
ใบเตยอยากเล่นด้วยอ่ะ ข้างหน้าข้างหน้านี่
ร่อนนะ
เออ
เล่นได้นะ
ฮะจับดิจับดิจับเอาเลยเอาเลย
ง่ายง่าย
อย่าให้เขาตื่นอย่างเดียวอ่ะค่อยๆเล่นเขาอ่ะ
อ่า
อ่า
อย่าไปกระโชกกระห้าก อ่า อ่า
อุ้ยน่ารักจังเลย
ตาโตโตฮะ
น่ารัก ตาโตนะ
อืม
ไต่แล้ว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 
อ๋อเขาชอบอยู่ด้านหลัง
อ่ะฮะ
วันนี้ทั้งวันเลยอยู่หลังแม่เอ้ยเคลียร์เคลียร์
อืมอืมเคลียร์เคลียร์เคลียร์ ติดปากอ๋อผม
ผม
ผมเรามันยาว
เออให้ให้เขาดมกลิ่นเราเขาจะได้รู้
อืม
ให้เขาไต่เผื่ออยากไต่ไปไหนก็ไต่ไปอ่ะ